แม่เหมียวทั้งหลายแม่เหมียวทั้งหลาย <laughs> วิ่งเล่นกันสนุกสุขใจ วิ่งเล่นอยู่กับธรรมชาติสนุกสุขใจในเช้าวันใหม่ วันที่หลังฝนตก เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะแต่วันนี้เขาหยุดช่วง หกโมงเนาะหลวงปู่ได้ออกบิณฑบาตได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็หยุด ก็ได้ถ่ายบรรยากาศ ให้ ทุกๆท่านได้รับชม ถ่ายบ้างสะดุดบ้าง เนื่องจากว่ามือ <laughs> ถือกล้องด้วยถือร่มด้วยถือ บาตรด้วย หลายๆอย่างนะก็เลยทำไม่ไม่สะดวก ก็ถ่ายน้องแจนแจนก็สะดุดไป ก็ถ่ายต่อมาคณะสถานีธรรมใส่บาตร วันนี้ฝนตกเนาะเขาก็เตรียมตัวจะไปทำใส่บาตรกันที่ ว่าการอำเภอ ก็ได้ใส่หนึ่งเจ้า หนึ่งเจ้าคือท่านรอง รองวินัย รองวินัยสายแปลงคือรองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านสา กับครอบครัว วันนี้กลับเข้ามาแล้วนะกลับเข้ามาใน วัดแล้วก็เตรียม อาหารให้น้องเหมียว เตรียมอาหารให้น้องเหมียวเดี๋ยวก่อนจะเตรียมก็จะเอาน้องเหมียวเข้า ตะกร้า <laughs> เข้ากรงเพื่อจะนำไปพบหมอตรวจสุขภาพและทำหมัน ซึ่งได้ขังไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เขาเรียกว่าจำกัด พื้นที่ควบคุมอาหารอาหารและน้ำดื่มเนาะตอนนี้เดี๋ยวจะย้ายเขามาอยู่ในตะกร้า ย้ายมาอยู่ในตะกร้าเพื่อจะนำน้องเหมียวไป พบหมอเนาะพบหมอ เอ่อเดี๋ยวก่อนจะย้ายก็ให้ถ่ายให้ดูก่อน เนื่องจากตอนที่ย้ายนี่ไม่สะดวกไม่สะดวก ไม่สะดวกถ่ายรูป ไม่สะดวกถ่ายภาพ ทางนี้ย้ายน้องแม่ ย้ายแม่ สองสีเทาสองสีเทา สองสีเทาอ่อนมาอยู่นี่แล้วเนาะ นอนตรงนี้ เมื่อเช้าก็ให้อาหารเขากินแล้วเนาะ แล้วก็มาทางนี้ก็แม่สามสี สามสีอ่อน สามสีนวล <laughs> สามสีนวล แม่สามสีนวลอยู่นี่อืมอันนี้น้องที่ไปทำหมันคือน้องสามสี สามสีอ่อนสามสีอ่อนกับ แม่จามจุลี จามจุลีกับสามสีอ่อน อ่าเดี๋ยวก็ลูกปู่พาไปหาอ่าปู่พาหาหมอเนาะจ้ารู้แล้วล่ะ รู้แล้วหนูจะจะออกมาเล่นหนูไม่เคยอยู่ในกรง แล้วก็เอาน้อง เอ่อแพนด้าเทาเล็กไปตรวจด้วยเนาะไม่รู้ว่า เขา มีอาการเป็นยังไง วันนี้เอาไปสามเหมียว คือหมอก็รับได้สองเหมียวแต่ว่าเอาไปเผื่อหนึ่งเหมียวเผื่อว่า อีเหมียวหนึ่ง ท้องแล้ว <laughs> ตอนแรกทำไม่ได้ก็จะให้กลับก็จะเอาเหมียวอื่นแมวอีกเหมียวหนึ่งแทนเนาะ จะได้ ไม่ต้องย้อนไปมาเสียเวลาทุกครั้งที่ไปนั้นไปแค่สองจะทำทำได้หนึ่งก็ออกกลับมาหนึ่งก็เท่ากับเราทำได้เราทำแค่หนึ่งเดียวนะก็ จะเสียโอกาสไปอันนี้ก็เลยไปสาไปสามเหมียว จะทำแค่สองเหมียวนะ เผื่อไว้หนึ่งเหมียว เอาละจินตลาอยู่นี่กันเนาะเดี๋ยวปูไปดูน้อง ให้นู่นก่อนน้องเล็กน้องเล็กก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาค่อยมาจับแยกย้ายกรงเนาะ น้องเล็กอยู่ในนู้นครับ <coughs> อ่าทางโน้นไม่ต้องเดินไปดูเนาะเพราะน้องเหมียวอยู่นี่หมดแล้ว เดี๋ยวเดินไปดู ที่ในบ้าน บ้านของน้อง แม่ดวงดี แม่ดวงดีกับแม่ สีหมอก แม่ดวงดีกับสีหมอก มีเหมียวเยอะหลวงปู่จำจำ จำงงงใครเป็นใครนึกชื่อไม่ออก แม่สีหมอกแม่สีหมอกก็อยากไปเล่นกับเพื่อนแล้วลูกมอง ออกมาช่องนี้อ๋อ ใช่นี่มีมีช่องชมวิว <laughs> ช่องชมวิวมองตรงนี้เนาะมองไปตรงนี้เห็นนู้นเห็นเพื่อนเพื่อนวิ่งเล่นนู้น เห็นเพื่อนเพื่อนวิ่งเล่นก็อยากจะเล่นด้วยมองไปนู่นเนาะ <laughs> เห็นเพื่อนวิ่งเล่นก็อยากจะเล่นด้วยเนาะเดี๋ยวเราหนูคลอดคลอดคลอดลูกก่อนนะลูกนะ คลอดลูกก่อนเนาะค่อยมาค่อยออกมานะหลวงปู่จะปล่อยไปเล่นนะ เดี๋ยวดูแม่ดวงดีสิแม่ดวงดีอยู่ทางนี้ แม่ดวงดีนอนกอดลูกอยู่ในนั้น แม่ดวงดีนอนกอดลูกอยู่ในนั้น มองไม่เห็นเพราะมัน มืดนะปิดม่านปิดผ้าใบ กันมุ้งกันยุงเรียบร้อย มองไม่เห็นก็มองประมาณนี้เนาะเห็นอยู่เนาะนู่น ถ้าเปิดแฟลชก็ไม่ได้เปิดแฟลชเขาก็ สะท้อนกลับมาที่นี่อีกนะ ก็อยู่สบายดีนะก็ให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับทราบว่า น้องเหมียวอยู่ที่นี่ในบ้านหลังใหม่นี้น้องดวงดีแม่ดวงดีก็สบายดี กับแม่ สีหมอก แม่สีหมอกก็สบายดี แต่แม่สีหมอกว่าอยากวิ่งเล่นจังเลย อยากวิ่งเล่นกับเพื่อนๆจังเลยเพื่อนๆก็อยู่ข้างบนนี้เมื่อคืนนอนข้างบนนี้กันนะ นอนที่ผ้าตรงนี้ นอนผ้าตรงนี้เขาก็มีความสุขกัน <laughs> วิ่งเล่นกันคลุกคุกกักคลุกคุกกักนอนตรงนี้กันนอนตรงนั้นกันนอนบนนี้เต็มเลย <laughs> เล่นกันสนุกสนานเลยนะเป็นที่นอนเป็นที่เล่นด้วย ก็ อยู่กับเหมียวเนาะ ต้อง <laughs> เลอะเทอะหน่อย <laughs> พ่อเมียเขาเล่นแล้วก็ตะกุยตะกาย กระจุยกระจาย ตะกุยต้นเสาเสาไม้ ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่เป็นฝุ่นมาแล้วเนี่ยฝุ่นร่วงลงมาเขาฝุ่นเล็บ ก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นธรรมชาติธรรมชาติของเหมียวเนาะ ครับก็ <laughs> จ้า อย่างปูอ่าเราอยู่ในนี้สบายแล้วลูกมีอาหารกิน อ่ากินอันนี้สบายแล้วเนาะ <laughs> อ่อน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 เดี๋ยวเราให้คลอดลูกกันนะลูกนะค่อยออกมาเล่น อ่าเดี๋ยวปูไป จับน้อง ที่ไปหาหมอ เข้าตะกร้าก่อนนะลูกเนาะ เข้าตะกร้าแยกกรงออกมาก่อน จะได้ไปสะดวกหน่อยเนาะ ครับก็วันนี้ก็ ขอนำทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวปู จะย้ายกรง ก็ไม่สะดวกเนาะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ มีความรักความเมตตา ต่อน้องๆเหมียว ร่วมด้วยช่วยกัน ทำสถานที่น้องเหมียวจน อยู่ก็ได้อย่างปลอดภัยนะสถานที่แห่งนี้นะ ฝนตกก็ไม่กลัวมีหลังคาเรียบร้อย งูเงี้ยวเขี้ยวขอก็ไม่ต้องห่วง สนามที่วิ่งเล่นอยู่ปลอดภัยเรื่องรถราและ สุนัขที่มากับเจ้าของในสวนในไร่ก็ไม่ต้องห่วงนะเขาไม่ได้ออกไปข้างนอก ไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่เขาอยู่ในนี้ก็มีความสุข เล่นในสนามที่แห่งนี้มีความสุข ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านดีและ ได้จัดส่งอาหารของกินของใช้ยุกยาเวชภัณฑ์พร้อมทั้งปัจจัยในการดูแลเรื่องการ ทำหมันทำวัคซีนและดูแลเรื่องการเจ็บป่วย ในยามที่น้องเหมียวเจ็บป่วยต้องพาไปหาหมอหาหมอเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจง เป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ เอาแล้วนะเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ อ่าแมวเมียวนะพวกเขาย้ายเข้ามานี่แล้วนะ อยู่ในตะกร้านี้กูจะนำเมียวไปหาหมอลูกนะ อันนี้เอามาอันนี้เข้าแล้วเมียวนี่เข้าไปแล้วเนาะ เหลือสองเมียวนี้ต้องแยกก่อนเนาะ แยกตรงนี้ก่อน แยกตรงนี้ก่อน <laughs> ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ